สู้
กันริสโตโน่
กันริทโตโน่ครับ ครับทีนี้ตอนรับที่จะมาคนรอ
คนรอขอทำดี
ทำดีครับเชิญเลยครับสามร่องที่จัดไว้ให้
อ๋อทำงานเลยใช่ไหมครับ
ทำงานเลยนะครับถอยล่างนะ หน้าไปทางนู้นแล้วก็ถอยล่างมาทางนี้แล้วก็พูดมาครับด้านหลังเลยนะครับ ครับช่างภาพไปถ่ายได้เลยนะครับ
ทำแล้ว
มาไม้ย่อยครับมาที่ยังเอาพี่ต่อลาบได้เลยนะครับ ครับ ครับ มาตรงล่างตรงล่าง
แต่งเริ่มจากเสมอนะครับ
โอ้ครับเอา
ขอเริ่มจาก
ครับ
แต่ง
ทางนู้นครับเพราะว่าภาพจะได้ที่ทางนู้นในบ้านเลยนะครับ เดินไปเลยนะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวพี่ต่อลามจะเล่าที่ไปที่มาในโครงการชั่งหัวมัน ตามพระราชดำริให้น้องๆได้ฟังว่าทำไมพระองค์ท่านต้องมาเปิดที่โดยตามเดินพระองค์ท่านทำไมคนหล่อขอทำดีในวันนี้นะครับแล้วก็แฟนคลับก็มากันเยอะด้วยนะครับถอยล่างมาครับ เสมอแบบนั้นเลยนะครับ
ด้วยวิธีการโกยดิน
น้องๆใครอยู่สุพรรณครับ อ๋ออยู่สุพรรณนี่แหละเขาว่าทำนาเก่งทำได้เก่ง รอด้วย เพลงอะไรล่ะครับที่น้องลอง
เพลงอะไรครับ
เพลงลองร้องเพลงอะไรเนาะ
เพลงระยะทำใจครับ
อ๋อระยะทำใจเขาร้องยังไงเนาะ
ด่าไปแล้วนะยังดีว่าเรารู้จักกันนะ
อ๋อ หายเหนื่อยเลยเอาทำได้เลยนะครับ น่าชื่นใจครับ
แต่งมาครับแต่งให้เสมอ
ครับนั่นเลยนะครับนั่นเลยนะครับ ที่ไป น้องครับ อย่าก็ยกครับเป็นหลุมที่ครับเพราะจะปลูกครับนะครับให้เสมอกันพอถอยล่างมาทางนี้ นานแล้วก็ถอยล่างมานะครับ
ข้างๆลงมาแล้วก็เกี่ย เอาด้านข้างลงมาเอาด้านข้างลงมา แต่ง ขูดด้านข้างออกมาแล้วก็แต่งให้มันเสมอนะครับ
ครับนั่นเลยครับเสมอกันเลยนะครับเสมอกันไม่ต้องให้ลึกนะครับแค่ผิวเพลินเนี่ยผิวดินอย่างเดียวนะครับผิวดินอย่างเดียวเราก็ถอยล่างเรื่อยเลยนะครับ ครับถอยล่างมานะครับถอยล่างมาครับอย่าให้เป็น
เป็นหรือเปล่า
ครับถูกต้องเลยครับ ถ้าสะดวกส่งมือเลยนะครับ นั่นเลยครับนั่นเลยครับนั่นเลยครับถอยล่างมาเลยครับถอยล่างมา
พี่ครับริทขอใช้มือได้ไหม
ริทขอใช้มือ ยกไหนครับ เหนื่อยไหมครับ ริทครับ
ครับ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเอาหนาจอบลงนะครับ ครับ
เรากำลังแอบมองอยู่ใช่ไหมครับพี่โตโน่ อะไรอ่ะจอ
ไม่ใช่มันนะครับนะครับ ครับครับเก่งมากเลยนะครับ ทำดีมากนะริทนะครับทำให้เหมือนเพื่อนเลยนะครับ ครับครับ ครับ ครับ
เราเกลี่ยหน้าดินเพื่ออะไรครับ
เพื่อเดี๋ยวเราจะปลูกผัก ครับแล้วก็เราจะใส่น้ำพอใส่น้ำเราก็จะได้ปลูกผัก ครับน้ำเขาจะได้ไปสะดวกครับ
เราไม่ใส่น้ำใช่ไหมใส่น้ำ
พันช่วยกันหน่อยครับ
อะไรนะครับ
พันช่วยกันหน่อย
ไม่ได้แบบนี้ครับ
อ๋อพันเจอเราใช่ไหมครับ ครับน้องนะครับ น้องครับ เดี๋ยวพี่สอนรามจะเล่าให้ฟังที่ไปที่มาทำไมมีชื่อชั่งหัวมันครับมีชาวบ้านไปถวายหัวมันพระองค์ท่านที่พระราชวัง
เขาไม่ได้พูดหรอเรา
ครับ มัน ครับสามารถทำอาหารได้หลากหลายแต่พระองค์ท่านทำอาหารไม่หมดหวังและคนจัดการในห้องทำงานครับในห้องทำงานของพระองค์ท่านที่พระราชวังได้ และพระองค์ท่านประทับที่พระราชวังได้ และเสด็จไป กลับ